ราชันเขาพาองค์หญิงเพชรยาไปแล้วพี่
พาเพชรยาไปอย่างนั้นเหรอ
รีบไปสิจ๊ะ
ไอ้ราชครูมึงตะบัดสัตว์ต่อกู
ช้าก่อนพี่อนุชาติ
แล้วพระองค์ตามมายังไง
ไม่ใช่พ่อ
ไม่ใช่พ่อและเป็นใคร เป็นใคร
ฉันกันที่มาคนนี้ เป็นคนบอกที่ซ่อนตัวองค์หญิงเพชรยาเองจ้ะพี่ พี่อนุชาติ แต่พี่ฟังเหตุผลฉันก่อนนะ กันที่มาไม่ได้ตั้งใจ ที่ราชันก็จะเอาชีวิตพ่อ ฉันไม่มีทางเลือก ถ้ากันที่มาไม่บอก เขาก็จะฆ่าพ่อ พี่จะให้ฉันทนเห็นพ่อตายไปต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะพี่
ไม่จริง เธอไม่ได้ทำเพื่อพ่อ แต่เธอทำเพื่อใจของตัวเองต่างหากเล่า กันที่มา
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
เธอก็รู้อยู่แล้ว ว่าอภัยสยามเป็นเมีย เธอขืนบอกราชบุตรราชัน แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอ
ฉันรู้
แล้วเธอทำทำไม
เรื่องมันแล้วไปแล้วเพื่อน
มึงไม่ต้องพูด
ปีมึงจะเป่าทำเฮียเนี่ยกูฟังเขาพูดเนี่ย
พี่อนุชาติ ฉันไหว้พี่นะ พี่เข้าใจฉันเถอะ แต่พี่จะดุจะด่ากันที่มายังไงก็ได้ แต่ฉันขอร้อง พี่อย่าโกรธพ่อเลยนะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพ่อ
ไม่ต้องพูดให้มาก เพราะเจตนาจริงๆเธอรู้อยู่ ว่าเธอทำไปทำไม ฉันเป็นผู้สูญเสีย เสียเมีย แล้วฉันจะอยู่อย่างไรล่ะ ใช่สิกันที่มา เธอพยายามทุกอย่าง ตอนที่อนุชาติอยู่สำนักดาบของราชครูพ่อเธอ เธอพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่งตัวให้สวย ทำผมทำเผ้าให้ดี เธอไปฉีดโบท็อกมาใช่ไหมเล่า
ไอ้นี่รู้จริง
ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่พี่หมีนะ
ให้หน้าเธอมันเด็บเข้ารูปเข้าทรง หรือว่าเธอคงเห็นว่าฉันขับเบนซ์ใช่ไหมล่ะ
กูชักขยงลิเกตัวนี้จะ
ของฉันเองก็ส่งมากพออยู่แล้ว ฉันไม่คิดจะไปช่วยพี่ส่งหรอก
จะบอกว่าอย่าคิดอย่างนั้น
พี่อนุชาติ ฉันรู้ ว่าต่อให้ฉันอธิบายพี่ไปเท่าไหร่ พี่ก็ไม่เคยเชื่อความจริงจากปากฉัน
ก็เพราะมันพูดไม่จริง ไม่ต้องตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ไม่ต้องมาเสแสร้งแกล้งพูด
พี่อนุชาติ ฉันขอร้องละพี่
ไป ต้องการฉันนักใช่ไหมกันที่มา
ฉันไม่ได้คิดแบบนั้น
ต้องการฉันนักใช่ไหม
พี่อนุชาติ ฉันรู้ ว่าถึงยังไงพี่ก็ไม่มีทางรักฉัน แต่พี่รู้ไหม ว่าการที่ฉันได้อยู่ใกล้ๆคนรัก แต่ไม่ได้ครอบครองหัวใจเขามันทรมานแค่ไหน ฉันรู้ดีพี่ กันที่มาไหว้พี่นะ พี่อย่าโกรธพ่อ อย่าเข้าใจฉันผิดเลยฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
สวยแต่รูปแต่จูบไม่หอม ไม่มีวันหรอกนะ ที่หัวใจของอนุชาติจะรักหญิงอย่างเธอ ต้องการใช่ไหมถ้าต้องการฉันจริง ถอดเสื้อผ้ามา
ฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้น
นานแล้วนี่ ที่ไม่ได้เล่นเรื่องเนี้ย
ไอ้ไอ้นี่หื่นทันตาเห็นใช่
ฉันบอกพี่ไปแล้วไง ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ต้องมาพูด ต้องการนักมาเลย ไม่ต้องมีฟูกมีหมอน มีที่นอนนิ่มๆมา ฉันจะจัดให้เธอ กราบขอโทษนะครับคุณแม่คุณพี่ เขาทำกับผมแบบเนี้ย ผมพัดภาคเมียผมได้แม่
พี่เข้าใจฉันผิด ฉันบอกพี่แล้วว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันคงทนเห็นพ่อตายไปต่อหน้าต่อตาไม่ได้
ต้องการไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่ได้ต้องการแบบนี้
วันนี้ฉันจะจัดให้แจ่มเลยถ้าต้องการไอ้อนุชาติคนนี้ จะมอบความเป็นสามีให้กับเธอ
พี่อนุชาติ
เฮ้ย
พี่ทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
เราเล่นกันยังไงร้านค้าเหลือร้านน้ำร้านเดียวเนี่ย แกจะขายยันสว่างเลยไงเนี่ย
นางเอกชื่อดัง กำลัง ติดดาว
ใจเย็นๆเพื่อน
พี่อนุชาติกันที่มาไม่ได้ตั้งใจ
นางเอกดวงดาว ปากเก่ง หยุด
ฉันไม่ได้ตั้งใจ พี่เข้าใจฉันบ้างสิ
อย่าได้หา ว่าเราข่มเหง กิเลสร้อนแรง คอยรุน
พี่อนุชาติ
ถ้าแฟนขับจะเคียง ยอมเสียแฟนคลับ
ตอนวิ่งไง
ไม่อายหรอกครับ ถ้าเป็นข่าว
แล้วหรือ
แม่ดวงเอ๋ย ดวงดาว
ว่าลืมชื่อไง
มาทำให้เรา
ไป
เครื่องคนเดียวรู้
ไฟไม่ส่องเลย
ต้องการเหลือเกิน ดวงดาว อย่าหาว่าเรา ทารุณ
พี่อนุชาติ
ต้องการไม่ใช่เหรอ เอาไป มาขอบคุณพ่อมาก
ตะเบิ้มไอ้แจ็คมันจะปั้มลูกแกนะตะเบิ้ม
ฟังน้องสักนิดหนึ่งหยุดคิดสักหน่อย
ไม่ฟังนะ
อย่าว่า พี่ดา เห็นว่าไม่ดี
เดินไปหนึ่งยกค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปไหน
เดี๋ยวเก็บต้มหูก่อน
เดี๋ยวแม่งไปดูที่ด้ามหัก
ไปแล้ว ไปแล้วหนึ่ง
เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว
ทำดีพี่ดา เห็นว่าไม่ดี
อันนี้อาจจะสินยังไม่แจก
ยอมเสื่อมศักดิ์ศรีสิ้นสูญ ความรักเป็นพิษ น้องคิดไม่พัก ยอมรับ ว่ารักพี่แล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้ลิง
ไปแล้วค่ะสอง
นี่เป็นนักมวยหรือไงวะเนี่ยมีเตะตัดขาด้วย
แต่เหตุไฉน พี่ทำไม ถูกแล้ว
อย่านะ
น้องมองเห็นแววเรื่องบน
สองศูนย์แล้วดวงเก้านำ
ไอ้พระเอกไม่มีไส้อุ้ย
โดนอีกโดนอีกรอบ
ไม่ใช่สิ
อะไรใครไม่มีไส้
ไอ้พระเอกพุงใหญ่
พูดจาอะไรน่าเกลียด พุงใหญ่ตรงไหนนะโฟกัสได้เลย เขามีน้ำมีนวลขึ้น
ไอ้พระเอกพุงใหญ่มาใช้สิทธิ์
อายเขานะ
คำนึงสักนิดเราหัวหน้า
ไม่สนแล้วชั่วโมงนี้
ใหญ่มากล้า กับดวงดาว เดี๋ยว จะเป็นข่าวเรื่องคุณรังแกผู้หญิงมันน่าอายมากรู้ไหม
ไอ้มึง
เฮ้ย
หนีไป
มึงให้เขาร้องมั่งเพื่อน
ผู้หญิงรังแกผู้ชายบ้าง มันไม่น่าอายกว่าเหรอ ตบกูได้ตบกูดี วันนี้ถึงคิวกูบ้างละถึงคากูบ้างแล้ว
และอะไรต่อ และไงต่อ
เออ ไอเนี่ยพอได้ทีทับถมใช่ ช่วย
เห็นหน้าใสๆแต่ใจไม่ซื่อ นี่หรือคนชื่อ ไอ้นำชัย
ทำไม
ชอบลวนลามทำมาแล้วกี่รายผู้หญิง มากมายหัวหมุนเฮ้ยหายใจบ้างสิ
ให้เขาร้องมั้งโอ้ยนี่
ไหนบอกอยู่บ้านออกกำลังกายไง
อย่าคิดมายามจำเจียดให้ดวงดาวเสื่อมเกียรติตระกูล
บอกกายไม่ใช่เหรอเพื่อนเนี่ยปัดป้องทำไมล่ะ
ฉันแบบนี้ ปล่อยนะพี่รู้จักพี่มันบ้าไปแล้ว
อ้าว อ๋อเด็กเก็บมีดเหรอเนี่ย
ผมขอโทษป้า โอ้ย
เอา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 จะไปยังไงเอาเอาเอา นี่จุดอ่อนจุดอ่อน
อืม แกค่อยๆไม่ต้องกลัว
ยอยอลูกยอยอนั่นแหละสะบัดบ๊อบเลยสะบัดบ๊อบเลย
ให้แม่เขาดูสิ ว่าปีนี้จะไปถึงไหนแล้ว
สะบัดบ๊อบหน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โห สะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบโอ้โห โอ้โหไอ้ห่าปีนี้ห้าแสนละปีหน้ากันล้านแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โห ยังรอยังรออยู่ โอ้โห โอ้โห แหม เอาสิเอาสิ เอาให้หลุดเป็นกระจุกกันไปเลยเอา เอาจะไปยังไง ไอ้ที่ผายโชคเสีย เฮ้ยเอียงไปข้าง อ๋อมัน มันด่าว่าอียิปต์อียิปต์
ช่วยหนูด้วย
ไอ้ทิศ เอา
บอกแล้วไงว่าไม่เล่นไม่เล่น
เอา
อยู่หลังเวที บอกว่าหนูก้าวอย่าเล่นกับพี่แรงมากนะ เดี๋ยวหัวมอนพี่พัง พี่แจ็คไม่ต้องกลัวเขาไม่ใช่คนแบบนั้นไอ้คนแบบนั้นนี่อะไรอ่ะ สภาพกูสิ
ไม่พูดนะ ช่วย
เทคที่สองเทคที่สอง โอ้ยไอ้ตัวช้า หวานหวานไม่หวานโอ้ เครื่องปิวเชีย รัชคูโอ้มีบายบายด้วยรัชคูอยู่ไหนรัชคู
เช็คชื่อ